ภาคแต่พิฆาตอสูรนรก ep สองมาแล้ว ฮัลโหล สวัสดีค่ะคุณโทมิโอกะ วันนี้คุณป่วยเป็นโรคอะไรหรอคะโอ้คิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาไงล่ะ ตลกตาอะไรอีสัตว์ห่วย มึงจะกรีดทำเหี้ยอะไรนักหนาฮะ กูขี้เกียจตอบมึงแล้วนะ
ไม่มีปัญหาหรอกนะไม่มีปัญหา
เนี่ยก็กูบอกแล้วว่ายังไงมันก็ต้องหาย โอ้ยอีสัตว์นั่นมันบทกู นี่นี่ทันจิโร่ เธอรู้หรือเปล่าว่าฉันน่ะ มีอะไรจะบอกเธอด้วยล่ะ มีอะไรงั้นเหรอ บอกฉันมาเลยนะ เออเออเออคือว่าเอออีโทมิโอกะเอาเงินที่กูให้มึงเยอะคืนมาเดี๋ยวนี้เลยนะ สามเดือนแล้วมึงกลับมาเดี๋ยวนี้เลยนะ
เออเอองั้นเอาไว้ทีหลังก็ได้นะ วันนี้มันต้องสนุกมากแน่ๆเลยทันจิโร่นายว่าหรือเปล่าเฮ้ย
โอ้สวัสดีครับวันนี้ผมกับเซนิสึก็จะไปซื้อของนะครับผม ไปดูกันเลย เป็นอะไรเร่อเธอเป็นอะไรเร่อ อะไรของแต่งงานกับข้านะเหนื่อยใจกับพวกมึงจริง
แต่งงานกันนะชิโนบุจั ง
ๆ ไม่เอาไม่เล่นไม่เล่นน้องกูค่ะ นี่เมื่อซาเดมิยิ้มให้มูอิจิโร่ ยิ้มอุบาทตากูเหลือเกินไปแดกรากมะม่วงซะ